ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางวันนี้จะมาแนะนำวิธีดูนะครับ รูปหล่อนะครับรูปหล่อรุ่นแรกนะครับหรือเรียกกันว่ารูป หล่อปั๊มเข่าแคบรุ่นแรก หลวงพ่อผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตปี 2514 นะครับ เรียกอีกส่วนมากนะครับเขาจะเรียกว่า รูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อผางรุ่นแรกปี 2514 นะครับพิมพ์ไหลยกนะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ไหลยกนะครับเนื้อทองแดงรมดำก้นอุดกิ่งนะครับไหลยกนะครับพี่น้องดูนะครับว่า ไหลหลวงปู่จะยกนะครับถ้าหันข้างเนี่ยหลังนะครับ กับด้านหลังมาเนี่ยถ้าไหลเสมอกันพี่น้องวางเลยนะครับเก๊เลยนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับ เก๊ก็ทำได้แล้วไหลยกนะครับทำได้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีดูเลยนะครับรุ่นนี้มีเนื้อทองแดงรมดำเนื้อเดียวนะครับสร้างประมาณ ไม่เกิน 5,000 องค์นะครับน่าจะไม่เกินนี้นะครับไม่เกิน 5,000 องค์นะครับ เริ่มต้นนะพี่น้องดูหน้าตาก่อนพี่น้องจำพิมพ์ให้แม่นนะพิมพ์เนี่ย หน้าหลวงปู่เนี่ยจะเอียงไปด้านขวานิดหนึ่งนะครับเอียงนิดหนึ่งครับคล้ายๆเอียงนิดหนึ่งคอหลวงปู่จะเอียงนิดหนึ่งนะครับแล้วตาเนี่ย ตาเม็ดตาด้านขวาเนี่ยนะครับเม็ดตาด้านขวา นะครับจะต่ำกว่าด้านซ้ายพี่น้องจะต่ำกว่าด้านซ้ายนะเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูเลยจะต่ำกว่าด้านซ้ายนะพี่น้องจำให้แม่นนะหน้าตาหลวงปู่ เนี่ยครับเห็นไหม จะเอียงนิดหนึ่งจะเอียงคอนิดหนึ่งนะครับไหล่ด้านขวาจะยกพี่น้องเห็นไหมไหล่จะยกนะไหล่จะไม่เสมอกันนะครับไหล่จะยกนี่ครับไหล่จะยกนะครับไหล่จะยกเห็นไหมครับไหล่จะยกเขาเรียกว่าพิมพ์ไหล่ยกนะครับเข่าแคบนะครับเรียกว่ารูปหล่อปั๊มเข่าแคบรุ่นแรกหลวงพ่อผางจิตตคุตโตปี 2514 นะครับเนื้อทองแดงรมดำก้นอุดกิ่งนะครับก้นอุดกิ่งนะครับนี่แต่องค์นี้นะครับ อุดแปลกๆนะครับอุดแบบพิเศษยังไงไม่รู้ครับตอนตอกนะครับเม็ดกิ่งจะ ยุบลงไปลึกนะครับนี่ครับแต่ดูก้นตะไบครับดูง่ายสบายตาครับ นะครับดูง่ายสบายตาเริ่มแรกเลยนะครับตำหนิด้านหน้านะครับหน้าตาคมชัดนะครับ เหมือนหลวงพ่อนี่เอียงคอนะครับเนี่ยที่ผมบอกนะครับจะเอียงคอมาด้านขวานะครับ เอียงคอมาด้านขวานิดนึงนะครับ หน้าตานะครับคมชัดนะครับเม็ดตากลมนะครับเม็ดตาซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าเม็ดตาขวานะครับเหมือนที่ผมบอกเลยเม็ดตาซ้ายเนี่ย จะสูงกว่าเม็ดตาขวานะครับเม็ดตาขวาจะต่ำกว่านะครับนี่ครับผม เส้นหน้าผากก็1 2 3 เส้นนะครับ คมชัดลึกนะครับ แล้วก็นะครับไหล่ขวานะครับไหล่ขวาเนี่ย จะยกนะสูงกว่าไหล่ซ้ายนะครับนี่คือไหล่ขวานะครับเขาเรียกว่าพิมพ์ไหล่ยกนะครับไหล่ขวา กล้องผมทำไมเป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวนะ นี่ครับ นี่ครับไหล่ขวาจะยกเห็นไหมครับ ยกสูงกว่าไหล่ซ้ายนะครับ แล้วก็ริ้วจีวรนะครับ ริ้วจีวรคมชัดนะครับคมชัดเจนผิวนะครับสังคาติตึงนะครับ ตึงแล้วก็เรียบแน่นเป็นธรรมชาตินะครับริ้วจีวรนะครับนี่ครับ ริ้วจีวรคมชัดเจนผิวนะครับสังคาติตึงนะครับเรียบแน่นนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นั่นเป็นทางครับธรรมชาติสังคติตึงนะครับนี่คือสังคตินะครับตรงนี้เขาเรียกสังคตินะที่พาดลงมาอันนี้คือสังคติครับตึงนะครับผมแล้วก็ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับตัวหนังสือนูนเป็นแท่งเลยนี่ครับคำว่าหลวงพ่อผาง นะครับคำว่าหลวงพ่อผางนะครับ นะครับตัวหนังสือนูนเป็นแท่งสวยงามนะครับนี่คือด้านหน้าพลิกมาด้านหลังนะครับปุ๊บด้านหลังนะครับด้านหลังพี่น้องใบหูนะครับด้านหลังนะครับ ปั๊มคมนะครับมีรอยปิ้นของเนื้อเกินนะครับนี่ครับปั๊มคมนะด้านหลังเนี่ยให้ดูเลยครับนี่ครับ นี่มีรอยปิ้นนิดนึงครับคม ถ้าใบหูสองข้างนะครับพี่น้องไม่ติดชัดนะรีบนะครับรีบแบบติดไม่เห็นใบหูนะพี่น้องวางเลยครับตอนนี้มีเก๊ตัวใหม่นะพี่น้องจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ถ้ามาอย่างนี้นะถ้าพลิกมาอย่างนี้นะครับพี่น้องดูเลยนะครับจะมีเนื้อปิ้นนะครับ ปั๊มคมนะครับ มีเนื้อปิ้นนะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ริ้วจีวรคมชัดเป็นธรรมชาติริ้วจีวรนะครับเนี่ยครับคือริ้วจีวรตามเนี่ยครับเนี่ยนี่ริ้วจีวรนะครับ คมชัดนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับนี่คือริ้วจีวรนะครับ ริ้วจีวรยันนี่ติดชัดนะครับยันคือนี่ครับยันตัวนี้ ยันติดชัดนะครับยันติดชัดนะครับ ตัวหนังสือนูนคมชัดนะครับเนี่ยครับคำว่าจิตตคุตโตเห็นไหมครับนูนเป็นแท่งเลยคมชัดนะครับจิตตคุตโตนะครับ รุ่นนี้นะครับสร้างน้อยหายากนะพี่น้องตอนนี้นะครับ ราคาเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โห นะครับแพงเลยนะครับอ่ะให้ดูขอบข้างครับ ขอบข้างนะครับ ให้ดูขอบข้างซ้ายขวานะครับนี่ครับพี่น้องดูขอบข้างเลย ขอบข้างนะครับ หันขอบด้านขวาเนาะ ขอบตัดด้านขวานะครับ รอยตัดไม่ขาดทั้งสองข้างนะครับพี่น้องเนี่ยรอยตัดนะครับนี่ครับตัดไม่ขาดทั้งสองข้างเลยนะครับจะมีรอยปินะครับแล้วก็มีรอยฟันเฟืองพี่น้องเนี่ยครับตรงประมาณ9 นาฬิกาเนาะ9 นาฬิกาจะมีรอยฟันเฟืองนะครับประมาณ1เส้น2เส้น3เส้นนะครับอยู่ตรงนี้นะ3เส้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ3เส้นแล้วก็ตรงบนใบหูนะครับพี่น้องจำให้แม่นนะตรงซอกใบหูเนี่ยข้างบนเนี่ยด้านขวานะครับนี่ครับ จะมีรอยฟันเฟืองเป็นร่องอยู่ นะครับนี่ครับ เป็นร่องอยู่หนึ่งร่อง นะครับหนึ่งร่องใหญ่ๆอยู่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แล้วพลิกมาด้านซ้ายครับนี่ครับตัดไม่ขาดนะครับเขาเรียกว่าตัด รอยตัดไม่ขาดทั้งสองด้านเลยนะครับนี่ครับตัดไม่ขาดนะครับ เป็นรอยปินะครับรอยฟันเฟืองนะครับเนี่ยตรง3 นาฬิกา รอยฟันเฟืองนะครับตั้งแต่3 นาฬิกาลงมาเนี่ยพี่น้องนี่ครับ นี่ชัดเจน นี่ครับเหมือนกันนะครับพี่น้องจำให้แม่นเลยนะครับจำให้แม่นนะครับก้นตะไบนะครับอุดกิ่งนะครับสังเกตรอยตะไบพี่น้องนี่ครับรอยตะไบ นะครับรอยตะไบ ตะไบจะไม่เรียบเท่าไหร่นะหยาบๆนิดนึงนะครับรุ่นนี้นะอุดกิ่งนะครับกิ่งนี้ดังกังวานเลยบางองค์ก็เรียกกิ่งใบนะครับบางองค์กิ่งติดนะครับเรียกกิ่งใบนะครับนี่คือรูปหล่อปั๊มนะครับเข่าแคบรุ่นแรกหลวงพ่อผางจิตตคุโตปีพ.ศ. 2514นะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ เข่าแคบพิมพ์ไหลยกพี่น้องจำให้แม่นเลยถ้าไหล่สองข้างนะครับเท่ากันคอยาวๆพี่น้องวางเลยนะส่วนมากนะจะผิดพิมพ์นะครับจะคอยาวๆนะครับจะคอยาวๆแล้วก็ไหล่เสมอกันนี่วางเลยแล้วหูเนี่ยจะแบบหูนี้จะไม่ติดนะพี่น้องวางเลยนะครับ นั่นคือของเก๊พี่น้องพี่น้องจำให้แม่นครับฝากติดตามด้วยผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับจะมาแนะนำวิธีดูนะครับพระเครื่องหลวงปู่ผางนะครับรุ่น นิยมแล้วก็ รุ่นที่ว่าเขาเล่นหากันทุกวันนี้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางสวัสดีครับ